คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้มาเจอกับลุงหมายพอดีนะคะแล้วก็จะมาตามตัวเลขสูตรคำนวณจากลุงหมายไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็หลังจากไม่ได้ตามอยู่สองงวดน่าจะได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพักหลังๆแอดก็ไม่ค่อยได้มานะคะก็เลยไม่มีตัวเลขสูตรคำนวณจากลุงหมายไปฝาก เอฟ ซี นะคะวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีนะคะท่านผู้ชมที่ได้มาเจอลุงหมายนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกับลุงหมายนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับลุงหมายกันเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะลุงหมายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเนาะลุงหมายสบายดีไหมคะลุงหมาย
ก็เรื่อยๆ ไม่ค่อยสบายหรอกเงินไม่ค่อยมี
ค่ะงวด เออไม่ค่อยสบาย
<laughs> เงินไม่ค่อยมี
อ๋อ ค่ะงวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะลุงหมาย
<laughs> ไม่โชคดีเลยครับ หลุดไปถูกเลขอันก็เลยไม่ได้แทง
อ๋อ อ๋อได้เลขมาแต่ว่าเลขอั้นก็เลยไม่แทงเนาะก็เลยไม่โชคดี
ครับไม่แทง <laughs> ไม่โชคดี
<laughs> งวดนี้เอาใหม่เนาะลุงเนาะ
ครับงวดนี้เอาใหม่เพราะว่างวดที่แล้วเข้า
ค่ะ อ๋องวดที่ผ่านมาเลขสูตรก็เข้าใช่ไหมคะ
เข้าเข้าเรียกไม่ถูกข้างล่างด้วย
อ๋อ เพราะว่า
แต่เลขในวงกลมก็ถูกหมดเลย
ค่ะงวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่ได้มาเนาะลุง
ครับ
พลาดไปสองงวดสงสัยสองสองหรือสามเนาะ
พลาดไปสองงวด เออแต่เลขส่งให้มิ้วนะ คิดว่ามิ้วเขาส่งให้นะ
อ๋อ นิ้วนิ้วไม่ได้ส่งให้เลย
เออมีมีไอแฟนคลับของละอองนั่นแหละที่พิจิตรเนี่ยเขาโทรมาเขาบอกเขาเปิดดูแล้วเขาไม่ไม่เจออ้าวละอองทำไมไม่
จ้ะ อ๋อ อ๋อหาลุงหมายไม่เจอเนาะ <laughs> อ๋อ
หาลุงไม้ไม่เจอ พอดีเขาโทรมาผมพอดี
ได้เจอวันนี้แหละลุง
ก็ได้เจอ
วันนี้ได้เจอแน่ๆเนาะ
เออบอกบอกอยู่ว่าเขามาไม่เจอผมไปคนละทางมาว่า
อ๋อ
ก็เลยบอกเขาไป
อ๋อค่ะ ค่ะ
เมื่อวานแกก็โทรมาแกมาเอาหวยตัวนี้เดี๋ยวไป
อ๋อได้ไปแล้วบ่
ได้ไปแล้ว
อ๋อ <laughs>
แต่เดี๋ยวจะบอกแกว่าให้แกโทรเปิดดู
จ้า
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวไหนคะลุงหมาย
มัน เข้าหกหนึ่งหนึ่งหกครับ
อ๋องวดที่ผ่านมาเข้าหกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ ห้าหกก็ข้างล่างห้าหกห้าหกแต่ว่าเลขในวงกลมมันมีนะ มี
อ๋อค่ะ
มีทั้งสามตัวบนล่างถูกหมดเลย
อ๋อค่ะ
แต่มันจับคู่ได้แต่ข้างบน
อ๋อจับคู่ได้หกหนึ่งหนึ่งหกเนาะ
ครับ
ก็เข้าเนาะ
ครับ
ไม่ลุงถ้ากลับเข้าแล้วก็จะเข้าติดติดเนาะเพราะว่าช่วงนั้นก็หลุดประมาณงวดสองงวดนี่แหละเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นงวดใหม่เนาะลุงเนาะได้มาหรือยังคะ
ครับนี่งวดวันที่หนึ่งธันวาได้มาแล้วครับนี่ได้มาแล้ว
อ๋อ
แฟนคลับของละออง
นี่นะคะท่านผู้ชม
ติดตามเอานะครับ จับเอา แต่ความจริงเนี่ยผมผมชอบสี่
อ๋อ
สี่เก้านะครับ กับหนึ่งเก้าแต่ไม่ได้จับสี่เก้าเลย
โอ้ สี่เก้า
<laughs> วันนี้
ค่ะ โอ้สี่เก้าก็ดังมากเลยลุงไม้
ครับสี่เก้า
ค่ะ
เพราะว่าเก้าน่าจะมีนะงวดนี้เพราะว่า
ค่ะ ก็ในสามเหลี่ยมก็จะมีหนึ่งสี่เก้าสามสองห้านะคะ
ตอนงวดที่แล้วนี่ในในสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยถูกหมดเลยทั้งล่างทั้งบนสามตัวก็ถูก
อ๋อ ค่ะ
ถูกหมดเลย
อ๋อ เสียดายเนาะไม่ได้ตามให้เอฟ
<laughs> ครับไม่ได้ครับ
ซี เนาะ ไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่เนาะ
เอาใหม่วันนี้ก็คงจะเข้านั่นแหละ
จ้า
วันนี้ที่อยู่ที่หลวงปู่
ค่ะ จับคู่เนาะเดี๋ยวลุง
ครับ
จับคู่ก็จะมีหนึ่งสี่สี่หนึ่งเก้าสองสองเก้าสองสามสามสองห้าสี่สี่ห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สองห้าห้าสองนะคะ ตัวกันก็จะมีสามเก้าเก้าสามนะคะลุงเนาะ
ครับ
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชม ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนรอตัวเลขสูตรของลุงหมายก็สามารถตามได้นะคะ วันนี้แอดก็ตามให้แล้วนะคะ งวดนี้ก็อาจจะเข้าอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มเต็มหกหนึ่งนะคะเนาะลุงเนาะ
ครับผม
โอ้ยเสียดายไม่ได้ตาม <laughs> นี่นะคะ
<laughs>
ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะลุงเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่วันนี้คงจะเข้านั่นแหละ
อ๋อคุณลุง
ดูมั่นใจ
ชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ผมชอบสี่เก้าแต่ผมไม่ได้จับแต่ว่า
โอ้ชอบสี่เก้า
ผมชอบในตัวผมชอบหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าก็ชอบ
อืม ตัวรองนี่ลงมาเนี่ยก็สามเก้าน่าจะชอบ
สามสามเก้าก็ดังสามเก้าสี่เก้าดังมากเลยค่ะ
ครับ ครับ วันนี้
ไม่รู้จะอั้นไปละมั้งสงสัยนี่ <laughs>
<laughs> ก็เพราะเลขอั้นนั่นแหละปล่อยให้หลุดไป
อืมไม่รู้จะซื้อได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
เพราะว่าก็ตรงกับหลายๆที่ค่ะลุงหมาย
ครับ ครับตรงหลายที่
ค่ะ ค่ะ
ว่าน่าจะมาแหละงวดนี้ คิดว่าจะมาแน่ๆนะ
อ๋อ มาแน่ๆแต่แต่ไม่รู้ตัวไหนเนาะ
เก้ามา ครับ ถ้าวิ่งก็วิ่งเก้าแล้วงวดนี้ผมผมชอบ
<laughs> อ๋อถ้าวิ่งวิ่งเก้าเนาะ
ครับวิ่งเก้า
วิ่งเก้าบนล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละเก้า น่าจะมา
ค่ะ งวดนี้ไม่ฝันบอลุงหมาย
เนี่ยไม่ฝันเลยครับ
อ๋อไม่ฝันเนาะ
โอ้ฝันวันก่อนวันก่อนนู้นฝันว่าไปไปไปวัดเขาโต๊ะ เขาโต๊ะนั่นมันอยู่ซอยสิบเก้าผมก็ยังนึกคือ้เออไปไปวัดเขาโต๊ะ
อ๋อ โอ สงสัยจะมาตัวนี้แหละลุง
เออว่าเนี่ยหนึ่งเก้าอ๋อผมกำลังนึกนึกยังชอบหนึ่งเก้า
ไม่ต้องไปคิดมากเอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละ
ครับ เก่งตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วหนึ่งเก้า
<laughs>
น่าจะมางวดนี้หรือมั้ง
อ๋อ ก็ไม่แน่ค่ะอาจจะมางวดนี้ก็เป็นได้ค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลขฝันก็ได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ
ครับผม
โอ้ไม่แน่นะลุงหมาย
ครับผมผมชอบหนึ่งเก้าเลยตัวเดียวที่ที่ชอบครับ
อ๋อโดยส่วนตัวลุงก็ชอบหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ
ครับครับ
แล้วก็จะมาตรงกับสูตรด้วยเนาะ
ครับ
สูตรก็มีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็ฝันก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ครับ เน้นเลขเก้าเข้าไว้งวดนี้
ลองพิจารณาดู อ๋อค่ะ มั่นใจไหมคะลุงหมายอ๋อ
<laughs> มั่นใจงวดนี้ก็มั่นใจลึกๆอยู่นะแต่มาทำที่หลวงปู่มันก็เข้าทุกงวดเลยนะ <laughs> อืมต้องอาศัยบารมีหลวงปู่ช่วยให้
ค่ะ ใช่ค่ะลุงเนาะ อ๋อ เน้นสุดๆก็คือหนึ่งเก้านะคะลุง
หนึ่งเก้าครับมาดูให้ดีๆฮะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
หรือไม่ชอบตัวจับเราก็ชอบตัววงกลมนี่จับเอาบางทีมันจับไม่หลุดก็ได้
อ๋อให้จับเอาเองเนาะถ้าชอบเนาะ
ครับได้ชอบ
ก็แล้วแต่เอฟซีเนาะ
งวดที่แล้วนะใครจับเองนะสามตัวตรงเลยสามตัว
โอ้
สองตัวก็ตรงเลย
โอ้ย
คือมาหมดเลยใช่ไหมคะลุง
มาหมด
เสียดายเนาะ
นะครับ
จ้ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะลุง
ครับรวยๆ
เพราะว่า
คงจะเข้าอยู่เลยเพราะว่ามาเจอกันพอดี
มาเจอกันเนาะลุง <laughs> วันนี้ก็
มาทั้งสามคนเลยเข้าสามตัวเลยเด้อ
ยี่ยี่สิบเจ็ดโอ้ยยี่สิบหก
วันนี้ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเนาะเหลืออีกสี่วันเนาะ
ยี่สิบหกครับ อีกสี่วัน
เหลืออีกสี่วันหวยจะออก
ยี่สิบหกตอนเหลือสี่วันห้าวันกับวันออก
ค่ะห้าวันก็
ออกวันพุธ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็คงวันพุธก็คงนี้จะถูกแน่นอนแหละ
โอ้ถูกแน่นอนเนาะลุงเนาะ
<laughs> ครับ ไม่หนึ่งเก้าก็สี่เก้านี่แหละ
ค่ะ ก็อยากจะให้ลุงหมายอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะจะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
ครับสุด ครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้แฟนคลับของละออง channel กับ นุช channel บอก
ค่ะ
เออนุช channel แล้วก็น้องนั้นด้วยก็เลย ก็มา ท่านใดที่ติดตามก็ขอให้โชคดีนะครับทาง ที่ผมก็อยู่ทางหลวงปู่ก็ขอวิงบอนทางบารมีหลวงปู่ให้ช่วยลูกหลานที่ได้ มา ลูกลูกหลานที่ได้ให้หวยคำนวณก็ให้เข้า แล้วก็ขอให้ แฟนคลับละออง channel ก็ขอโชคดีทุกคนนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับครับ
ค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณลุงหมายมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะลุงงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ